ห่วยแตก หลังรั่ว เทนฮากเอาครับ นี่คือคำวิจารณ์ของเหล่าสาวกปีศาจแดงกับเกมเมื่อคืนนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับรายการขุดกระแสอยู่กับผมต้นVAR ครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับก็มีเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับผมเป็นผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับต้องออกไปเยือนคริสตัลพาเลซครับผมแล้วก็ผลการแข่งขันเนี่ยถือว่าเซอร์ไพรส์แฟนๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเสียประตูไปถึง 4 ประตูให้กับคริสตัลพาเลซครับผมก็ถือว่าเป็นเกมที่ถูกพูดถึงมากครับเพราะว่าในตลอดทั้งฤดูกาลที่ผ่านมานี้นะครับเกมนี้เป็นเกมที่แมนยูเนี่ยเสียประตูให้คู่แข่งมากที่สุดครับผมมีแฟนๆถามเข้ามานะครับว่าอยากให้จัดทำอันดับการที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเสียประตูต่อฤดูกาลในพรีเมียร์นะครับผมมากที่สุด 5 อันดับมา วันนี้ครับผมก็เลยจัดให้ครับผมให้ทุกท่านนะครับช่วยกันเดากันหน่อยแล้วกันครับว่าผู้จัดการทีมคนไหนที่พาแมนยูเนี่ยเสียประตูมากที่สุดนะครับไม่ต้องบอกว่ากี่ประตูก็ได้ลองเดากันดู ส่วนตัวผมนะครับคิดว่าเป็นยุคของเดวิดมอยตอนนั้น เพราะว่าถ้าเทียบกับกุนซือที่เคยผ่านมาคุมแมนยูเนี่ยก็ดูฝีไม้ลายมือน่าจะ ดูแย่ที่สุดแต่มันกลับไม่ใช่แบบนั้นครับเดี๋ยววันนี้เราจะร่วมหาคำตอบไปด้วยกันครับ อันดับ 5 ครับ เป็นฤดูกาล 2001-2002 ครับผมตอนนั้นคุมทีมโดยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับเสียไป 45 ประตูครับแล้วก็จบด้วยผลงานอันดับ 3 ของตารางครับ อันดับ 4 ครับ เป็นฤดูกาลปี 1999 ถึง 2000 นะครับคุมทีมโดยเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันครับเสียประตูไป 45 ลูกครับและก็จบฤดูกาลด้วยการคว้าแชมป์พรีเมียร์ด้วยนะครับ อันดับที่ 3 ครับ เป็นฤดูกาล 2018-2019 ครับ คุมทีมโดยโอเลกุนนาโซชานะครับ เสียประตูไป 54 ลูกครับ แล้วก็จบฤดูกาลนั้นด้วยอันดับ 6 ครับผม แล้วก็อันดับ 2 ครับ เป็นฤดูกาลนี้เลยครับ 2023-24 ครับ โดยเอริกเทนฮากนะครับผมเสียไป 55 ประตูและแถมยังไม่จบฤดูกาลด้วยนะครับ แล้วก็อันดับที่ 1 ครับ เป็นฤดูกาล 2021-22 นะครับ โดยเอริกเทนฮากเสียไป 57 ประตูครับ แล้วก็จบฤดูกาลด้วยผลงานอันดับ 6 นะครับผม ก็ต้องบอกว่าเทนฮากนั้นนะครับ ตอนนี้เองเนื่องจากพรีเมียร์ลีกก็เหลือการแข่งขันอีกเพียงไม่กี่เกม ก็จะปิดฤดูกาลแล้วครับ ผมยังมีสิทธิ์ครับให้แมนยูเนี่ยเสียประตูเพิ่ม เพื่อสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ครับ เป็นผู้จัดการทีมที่ทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยเสียประตูในพรีเมียร์ลีกต่อฤดูกาลได้มากที่สุดเป็นประวัติศาสตร์หรือเปล่าครับสุดท้ายนี้นะครับฝากรายการ 90 นาทีเอาไว้ด้วยด้วยการกดติดตามนะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้รายการขุดกระแสครับด้วยการกดไลค์กดแชร์ออกไป และที่สำคัญครับใครที่เป็นสาวกผีแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมขอฝากอีกหนึ่งรายการด้วยนะครับรายการโต๊ะเล่าเรื่องผีครับก็ยังไงฝากไปดูแล้วก็ติดตามกดไลค์แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ